ท่านผู้ชมคะช่วงนี้กลับมาติดตามเรื่องของคนหายนะคะซึ่งไทย PBS ของเราให้ความสำคัญอย่างมากนะฮะอาจารย์เจษฎาเรามีศูนย์คนหายไทย PBS คอยรับแจ้งว่าสมาชิกในครอบครัวใดหายตัวไปนะคะอย่างเช่นกรณีนายหยุดรื่นเมธีอายุ 67 ปีแล้วนะคะสูง 170 เซนติเมตรรูปร่างท้วมผิวคล้ำขออภัยผิวคล้ำผมสั้นสีขาวนะคะหายออกไปจากบ้านที่วัดพญายาติการามแถวตำบลไผ่ลิงอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อวันที่ 1 สิงหาคมนะคะประมาณ 5 โมงเย็นวันที่หายตัวไปสวมเสื้อคอปกแขนยาวผ้ามันสีน้ำเงินกางเกงขายาวผ้ามันสีน้ำเงินเช่นเดียวกันโดยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความพิการทางสายตาด้วยนะคะข้างซ้ายแล้วก็มีอาการทางสุขภาพจิตเรามีสายคุณลุงพิเชษคุณพิเชษรื่นเมธีนะคะเป็นลูกชายของคุณลุงหยุดพร้อมอยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณพิเชษค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณพ่อนี้ถ้าเกิดมีคนไปถามว่าลุงชื่ออะไรบ้านอยู่ที่ไหนนี่บอกได้ไหมคะ
น่าจะบอกได้นะครับแต่มันยังไม่ยอมบอกให้กลับบ้านสักทีนะครับ
คือความจำยังดีอยู่
เขาไม่เคย หลงถึงขนาดนี้นะครับ
ไม่เคยหลงขนาดนี้นะคะแต่คุณลุงเขายังจำชื่อนามสกุลจำได้ว่าบ้านตัวเองอยู่แถววัดพญายาติการามอันนี้เขาบอกได้หมดใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับ
แล้ววันที่หาย
แต่มันแปลกอย่างเดียวคือว่าทำไมไม่ยอมกลับมาสักทีนะครับ
ขออนุญาตก่อนที่หายไปนี่มีน้อยใจ มีปากเสียงกับใครในบ้านไหมคะ
อ๋อไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยครับ
ปกติทุกอย่าง
ใช่ครับเพราะว่าเขากินยาจิตเวชของโรงพยาบาลวิทยาอยู่ครับ
อ๋อค่ะค่ะค่ะแล้วมี
คือว่าก่อนเขากินเหล้าอยู่อะไรเงี้ยก็จะมีอาการเป็นเลยก็ต้องกินยาอยู่ตลอดนะครับ
ค่ะแล้ววันที่หายไปมีพกบัตรประจำตัวไปด้วยไหมบัตรประชาชนนะคะ
ไม่ได้เอาไปเลยครับไม่มีอะไรไปเลยมีเสื้อผ้าที่ใส่ไปแล้วครับ
มีโทรศัพท์มือถือมีเงินไปบ้างไหมคะ
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยนะคะแจ้งความไว้แล้วที่
ครับ อสน.อยุธยาเรียบร้อยแล้วครับ
สภ.อยุธยานะคะเอาละค่ะเราก็ไม่รู้ว่าคุณลุงหยุดจะไปที่ไหนนะคะแต่ว่าณวันนี้คือวันที่
ครับ
13 สิงหาคมหายไปจะ2 อาทิตย์แล้วนะฮะลูกหลานก็เป็นห่วงมากไปตามหาแถวไหนแล้วคะคุณพิเชษคะ
โอ้ใน อยุธยานี่เกือบไปกันหมดแล้วนะครับพาทงภาชีไปหมดพระรามเจ็ดก็ไปนะครับ
ค่ะแต่ยังไม่ได้เบาะแสเลยไม่มีใครบอกเลยเหรอคะว่าเห็นคุณลุงหยุดอยู่แถววัดนั้นอยู่แถวนู่นแถวนี้มีไหม
ครับ มันไปดูแล้วมันก็เป็นคนอื่นก็โดยมากนะครับ
อ๋อค่ะแล้ว
คือว่าผมก็เอาเอกสารของพ่อเนี่ยเขาติดไว้เขาก็แจ้งมาแต่เราก็ไปดูแต่ก็ไม่ใช่
อ๋อแสดงว่ามีการทำใบปลิวใส่หน้าคุณพ่อใส่ชื่อเบอร์โทรไปแจกด้วยใช่ไหมคะ
เขาติด ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อค่ะค่ะเอาละเดี๋ยวทางรายการประชาสัมพันธ์ให้ใครที่พบเห็นนะคุณลุงหยุดก็ขอให้ช่วยพูดคุยรั้งตัวไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งให้เดินไปไหนแล้วก็โทรแจ้งตำรวจหรือว่าโทรแจ้งมาที่สถานีประชาชนก็ได้แล้วเดี๋ยวทางรายการจะรีบติดต่อลูกหลานของคุณลุงหยุดทันทีเพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็เป็นห่วงมากนะคะเอาละค่ะขอบคุณมากค่ะคุณพิเชษสวัสดีค่ะ ค่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมทุกท่านค่ะช่วงข่าวเนี่ยนะคะอาจารย์เจษฎาเราจะมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของความคืบหน้ากรณีตึกถล่มที่ปทุมธานีนะแต่ว่าประเด็นที่สำคัญนะหลายคนถามว่าผู้เสียหายจำนวนมากก็คือญาติของเขาด้วยนะคะจะสามารถดำเนินการทางกฎหมายอะไรได้บ้างไหมคะอาจารย์ครับเบื้องต้นนะคะ
ครับในเบื้องต้นเนี่ยเนื่องจากเป็นคนงาน
ค่ะ
ในบริษัทนี้เนี่ยเขาจะต้องเข้ากองทุนทดแทน
ค่ะ
นะครับต้องมีการส่งเงินกองทุนทดแทนแล้วก็สามารถที่จะได้รับเงินทดแทนจากกองทุนนี้นะครับอันนั้นเป็นการเยียวยาเบื้องต้น
ค่ะ
ทีนี้ถ้าหากว่าความเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยในแต่ละคนเนี่ยก็ยังมีสิทธิ์ที่จะไปยื่นฟ้องร้องหรือดำเนินคดีกับคนที่ทำให้เกิดความเสียหายนี้ขึ้นนะครับคนที่ประมาทไม่ว่าจะเป็นวิศวกรนะครับที่คนออกแบบถ้าหากว่าเป็นเรื่องของความผิดพลาดจากการออกแบบหรือการควบคุมงานนะครับหรือในกระบวนการอื่นๆก็ต้องมานั่งดูว่าใครจะต้องรับผิดชอบอย่างไรบ้างเจ้าของโครงการนะครับซึ่งถ้าหากก็ต้องรับผิดชอบก็สามารถดำเนินคดีเรียกร้องทางแพ่งนะฮะทางอาญานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทางแพ่งก็อาจจะเรียกร้องค่าเสียหายทั้งปวงที่จะเกิดขึ้นค่าอุปการะเลี้ยงดูต่างๆที่จะต้องเรียกร้องมาจากคนที่กระทำละเมิดเกิดขึ้นครับ
เป็นสิทธิ์ของผู้เสียหายได้
ครับเป็นสิทธิ์ครับผม
ค่ะเดี๋ยวเรื่องนี้นะท่านผู้ชมคะเราจะไปติดตามนะคะความคืบหน้าของสถานการณ์ล่าสุดในช่วงทันข่าวและหลังจากนั้นจะมาพูดคุยกันกับตัวแทนของญาติผู้ที่ติดอยู่ในตึกถล่มนะคะแล้วเดี๋ยวอาจารย์เจษฎาจะได้ให้คำแนะนำว่าเขาสามารถดำเนินการอย่างไรได้บ้างหลังทันข่าว
ครับผม
15 นาฬิกาค่ะ ท่านผู้ชมคะกลับมาติดตามนะกรณีเรื่องของตึกถล่มที่จังหวัดปทุมธานีค่ะล่าสุดวันนี้นะคะที่กระทรวงแรงงานและประกันสังคมเขาก็มีการระดมความช่วยเหลือสำหรับพี่น้องคนงานที่ได้รับบาดเจ็บนะคะแล้วก็เสียชีวิตจากเหตุการณ์ตึกยูเกสคอนโดสูง 6 ชั้นถล่มเมื่อวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะคุณจิรศักดิ์สุคนธชาตินะคะปลัดกระทรวงแรงงานและก็ดร.อมรชวลิตเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมเปิดเผยว่ากรณีตึกยูเกสคอนโดสูง 6 ชั้นถล่มทำให้คนงานที่กำลังทำงานอยู่ประมาณ 33 คนเป็นลูกจ้างของบริษัทปลูกแปลงจำกัดนะคะเสียชีวิต 3 คนบาดเจ็บ 26 คนมีผู้ที่เข้ารับการรักษานะคะที่โรงพยาบาลแล้วก็กลับจากโรงพยาบาลด้วยแล้วรวม 14 คนเป็นคนไทย 6 คนกัมพูชา 8 คนและยังมีคนงานติดค้างอยู่ในซากตึกอีก 6 คน ล่าสุดนะคะช่วยออกมาได้แล้ว 1 คนคือนายกล้านรงค์ปราบภัยเป็นคนงานสัญชาติไทยเราอะนะคะการช่วยเหลือครั้งนี้ได้ดำเนินการให้การช่วยเหลือโดยประสานงานกับนายจ้างให้ดูแลแล้วก็เยียวยาแรงงานโดยช่วยเหลือคนงานที่อยู่ในระบบประกันสังคมให้ได้สิทธิประโยชน์ต่างๆโดยผู้ที่ได้รับบาดเจ็บก็ส่งเข้าโรงพยาบาลจะได้รับค่ารักษาพยาบาลต่างๆโดยได้รับอยู่ในวงเงิน 300,000 บาทนะค่าทดแทนขาดรายได้ ค่าสูญเสียอวัยวะ60%ของค่าจ้างตามระยะเวลาในใบรับรองและค่าฟื้นฟูสมรรถภาพสำหรับผู้ที่ เสียชีวิตนะคะจะได้รับค่าทำศพ รายละ 30,000 บาทนะคะค่าทดแทน60%ของค่าจ้างตลอดระยะเวลา 8 ปีให้กับทายาทนะคะแล้วก็มีเงินบำเหน็จชราภาพพร้อมดอกผลนะคะขณะนี้ได้มีการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือในพื้นที่นะคะไม่ว่าจะเป็นคนงานชาวไทยชาวต่างด้าวหรือว่าจะเป็นคนงานที่ขึ้นทะเบียนหรือไม่ก็ตามนี่คือสิ่งที่ทางกระทรวงแรงงานพร้อมประกันสังคมดำเนินการคราวนี้ต้องไปดูว่าในพื้นที่นะคะอาจารย์เจษฎาท่านผู้ชมคุณกนิกาพฤกษชาตินะคะเป็นประกันสังคมจังหวัดปทุมธานีได้มีการดำเนินการถึงขั้นไหนแล้วคุณกนิกาครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอนุมาค่ะ
ค่ะตอนนี้ประกันสังคมที่ปทุมธานีได้มีข้อมูลที่ได้รับรายงานล่าสุดเป็นยังไงบ้างแล้วเราดำเนินการช่วยเหลือเฉพาะหน้า ยังไงบ้างคะท่านคะ
อ๋อค่ะค่ะ สำหรับลูกจ้างที่ได้ รับการช่วยเหลือมาเนี่ยนะคะขณะนี้เหลือเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลอยู่เพียง6คนค่ะนอกนั้นก็สามารถกลับบ้านได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะที่อาการหนักๆก็อยู่ที่โรงพยาบาลปทุมธานีกับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ซึ่งในส่วนนี้ค่ารักษาพยาบาลประกันสังคมก็ดูแลให้ทั้ง6คนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ในส่วน
ส่วนผู้เสียชีวิตค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะขออนุญาตเรียนถามนิดหนึ่งนะในส่วนของค่ารักษาพยาบาลนี่คือคนไข้ไม่ต้องสำรองจ่ายใดๆเลยถูกไหมคะรักษาพยาบาล
อ๋อไม่ต้องค่ะ
เสร็จปุ๊บก็สามารถออกมาได้โดยปกติเลยนะคะ
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในกรณีเสียชีวิตจะได้รับเงินเมื่อไหร่ต้องใช้เวลานานไหมคะท่าน
อ๋อไม่ละค่ะถ้าพิสูจน์ สามารถได้รู้ว่าผู้เสียชีวิตคือใครเลขบัตรประชาชนอะไรเนี่ยเราก็สามารถดำเนินการได้ค่ะในเรื่องค่าทำศพค่ะ
ค่ะคราวนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คือหลายคนมองในแง่ที่ว่าเรื่องการชดเชยนะทดแทนการขาดรายได้นะคะหรือว่าในส่วนของการฟื้นฟูสมรรถภาพต่างๆเหล่านี้ซึ่งจะต้องอาศัยระยะเวลาพอสมควรนะฮะจะมีการติดต่อขอรับเงินเยียวยาชดเชยได้ยังไงบ้างคะคุณกนิกาคะ
ค่ะค่ะในส่วนของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยค่ะเนื่องจากว่า ตึกถล่มเนี่ยเขาจะถูกของหนักทับนะคะ มันจะเป็นการกระดูกหักหรือก็ว่ากระดูกส่วนใหญ่จะเป็นกระดูกหักเนี่ยนะคะแล้วก็ปอดช้ำทีนี้การรักษาตอนนี้ก็ได้รับการรักษาในโรงพยาบาลหากสิ้นสุดการรักษาแล้วเนี่ยในเรื่องสมรรถภาพของร่างกายอวัยวะส่วนไหนที่ไม่สามารถเป็นได้ปกติเนี่ยนะคะก็จะมาได้รับการฟื้นฟูที่ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพของสำนักงานประกันสังคมนี่แหละค่ะเพื่อให้สามารถฟื้นฟูกลับมาเป็นปกติแล้วก็สามารถกลับเข้าทำงานได้ในบางรายที่สูญเสียอวัยวะไปเลยเนี่ยนะคะซึ่งตอนนี้ยังไม่มีนะคะ อาจจะสูญเสียอวัยวะในเรื่องการเคลื่อนไหวที่ลดน้อยลงไปเราก็จะทดแทนให้เป็นเงิน เป็นค่าทดแทนตามที่แพทย์ประเมินไว้ให้อะค่ะ
ค่ะแล้วในส่วนนี้ทางคุณกนิกาอยากจะฝากบอกกับตัวของญาติพี่น้องนะคะของแรงงานยังไงบ้างคะทั้งในส่วนที่ยังไม่สามารถที่จะพบเจอญาติเขาที่อยู่ในซากตึกได้นะคะหรือแม้แต่บางรายสามารถช่วยออกมาได้แล้ว
อ๋อค่ะ ค่ะทางประกันสังคมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับญาติซึ่งกำลังรออยู่ว่า ญาติจะมีชีวิตอยู่ไหมเนี่ยนะคะทางเราก็เต็มที่ซึ่งรายสุดท้ายก็ได้ช่วยออกมาเมื่อคืนนี้เมื่อวานตอนเย็นนะคะแล้วก็ได้รับการรักษาขณะนี้อาการปลอดภัยให้การได้นะคะก็เพิ่งไปเยี่ยมมานะคะส่วนบุคคลที่เหลือเนี่ยก็ยังเป็นกำลังใจอยู่นะคะซึ่งวันนี้ก็คงจะจบแล้วยังไงประกันสังคมก็ไม่ทอดทิ้งอะค่ะก็จะดูแล
ค่ะ
คือตอนนี้ทางคสช.ก็ติดต่อมาแล้วว่าทำ one stop service กันที่หน้างานนะคะเราก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปดูแลแล้วค่ะที่หน้างานว่า ก็มีสามารถแจ้งคนหายด้วยแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าพบเจอแล้วเนี่ยนะ ก็จะ ดำเนินการต่อตามความต้องการของญาติว่าจะส่งศพไปที่ไหน หรือจะให้ช่วยเหลืออย่างไรส่วนเรื่องสิทธิการรักษาเนี่ย ก็จะดำเนินการให้นะคะ
ค่ะได้ค่ะ
ในเรื่องค่าทำศพอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ก็เราช่วยเต็มที่นะคะค่ะ
ค่ะดีค่ะขอบพระคุณคุณกนิกาพฤกษชาติประกันสังคมจังหวัดปทุมธานีมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็คือสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้เจ้าหน้าที่ภาครัฐทุกหน่วยต้องเข้าไปให้เร็วนะคะอาจารย์ค่ะอาจารย์อยากจะฝากอะไรกับหน่วยงานที่ดำเนินการในการช่วยเหลือไหมคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งบางคนบอกเอ๊ะมันมีกฎหมายดูแลสวัสดิภาพของคนในสังคมเราบ้างไหมคะอาจารย์คะ
ครับผม ครับแต่สำหรับคนงานเนี่ยเขาก็จะมีทั้งที่ท่านประกันสังคมพูดมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ สวัสดิการของคนงานนะครับทีนี้ยังไงก็ตามเนี่ยในเรื่องของทางกฎหมายเองเนี่ยถ้ามีคนที่กระทำละเมิดขึ้นมาแล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายถึงแก่อันตรายแต่ชีวิตแก่ร่างกายก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องได้ไม่ว่าจะเป็นวิศวกร
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่ออกแบบที่ควบคุมงานเจ้าของนายจ้างทั้งหลายทั้งหมดกระบวนการเนี่ยก็ยังสามารถที่จะไปเรียกร้องได้อยู่
ค่ะหรือว่าถ้าหากเป็นไปได้เนี่ยสภาทนายความเป็นที่พึ่งได้เลยนะเพราะหลายท่านอาจจะบอกว่าไม่มีความรู้เรื่องข้อกฎหมายเงินก็ไม่ค่อยมี
ครับ ครับ
นะคะก็สามารถติดต่อที่สภาทนายความได้นะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวในช่วงนี้นะคะเรามีสายของผู้สื่อข่าวของเรานะคุณไพรินทร์แตกกระโทกนะคะซึ่งอยู่ที่จุดเกิดเหตุพร้อมจะรายงานล่าสุดแล้วค่ะคุณไพรินทร์คะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณไพรินทร์คะ
ค่ะคุณออนุมาคะขณะนี้ดิฉันอยู่ที่บริเวณอาคาร 6 ชั้นได้พังถล่มลงมานะคะสำหรับความคืบหน้าในการช่วยเหลือล่าสุดในขณะนี้นะคะทางจังหวัดค่ะก็ได้มีการใช้เครื่องจักรหนักในการที่จะนำร่างของผู้ที่คาดว่ายังเสียชีวิตอยู่ข้างในนะคะ4 คนนั้นออกมาค่ะซึ่งตอนนี้นะคะซึ่งก็จะเป็นการตัดช่องลิฟต์ที่เห็นอยู่ทางด้านหลังของดิฉันนี่ค่ะแต่สิ่งหนึ่งค่ะที่ญาติของผู้เสียชีวิตหลายคนนะคะได้สะท้อนออกมาแล้วก็บอกว่ากังวลใจ นั่นคือในเรื่องของการจ่ายเงินเยียวยาผู้ที่เสียชีวิตค่ะหลายคนก็กังวลใจนะคะซึ่งขณะนี้ค่ะดิฉันอยู่กับนางไพรินแตกกระโทกนะคะซึ่งได้เดินทางมาติดตามค้นหาร่างของลูกชายค่ะที่คาดว่าจะติดอยู่ข้างในนั่นก็คือนายใกล้รุ่งทัพพรบุรีค่ะแล้วก็นางเพียบมงคลซึ่งเป็นลูกสะใภ้นะคะคุณแม่คะทำไมถึงกังวลใจในเรื่องของการจ่ายเงินเยียวยาค่ะว่าลูกชายของเราอาจจะไม่ได้ตามเกณฑ์สิทธิประกันสังคมนะคะ
ก็ไม่รู้ว่าเขาทำหรือเปล่า แม่ก็ไม่รู้เขา ไม่รู้ว่าเขาทำเอาไว้หรือยังไงใหม่
ค่ะก็คือตรงนี้เราไม่ทราบว่าเพราะว่ายังไม่มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวกับตึกนี้มารับผิดชอบมาอะไรกับเราเลยมาถามมาถ่ายอะไรเลยค่ะไม่สามารถติดต่อกับใครได้แล้วก็ไม่มั่นใจตรงนี้นะคะตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้นมาก็ยังไม่ได้เจอผู้รับเหมาหรือวิศวะอะไรสักคนไม่เจอใครเลยค่ะ
ค่ะ
เจอส่วนมากก็นักข่าวแล้วก็ตำรวจทหารแค่นั้นเองค่ะทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะแล้วทางจังหวัดนะคะให้ข้อมูลกับเราอย่างไรบ้างในเรื่องของการจ่ายเงินเยียวยาในครั้งนี้นะคะ
คือตรงนี้ยังไม่ทราบแต่ว่าจะให้ความช่วยเหลือ
อย่างเต็มที่ค่ะ
ทราบแค่นี้ค่ะอย่างเต็มที่ทราบแค่นี้เองนะคะ อย่างอื่นไม่ทราบเลยไม่มีข้อมูลค่ะ
ค่ะแล้วทางคุณแม่เองแล้วก็ทางญาติเองนะคะตอนนี้ค่ะต้องการให้ทางจังหวัดรับผิดชอบหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะมาดูแลในเรื่องนี้อย่างไรบ้างนะคะ
คือส่วนหนึ่งนะคะเพราะน้องคิดว่าน่าจะเสียนะคะ ก็อยากจะให้รับผิดชอบว่าค่าทดแทนที่ค่า อย่างน้อยอ่ะคือเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวเราต้องมีส่วนนี้ที่จะได้ไม่รู้จะติดต่อเอาตรงไหนเพราะว่าเขาเสียไงคะถ้าผู้เสียนะคะคืออยากจะทราบว่าใครที่จะช่วยดำเนินเรื่องนี้ช่วยเราโดยตรง คืออยากจะทราบนะคะคือทราบแต่ว่าจะช่วยแต่จะช่วยอะไรยังไงตรงนี้ยังไม่ทราบค่ะ
ค่ะคุณแม่คะตอนนี้ก็คือคุณแม่ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจแล้วว่าทั้งลูกชายแล้วก็ลูกสะใภ้นะคะที่ติดอยู่ข้างในในจำนวน1 ใน 5 คนอาจจะเสียชีวิตแล้วนะคะภาระที่จะตามมาที่คุณแม่บอกว่าตอนนี้กังวลใจมากมีอะไรบ้างคะ
เสียแล้ว เลี้ยงหลาน3 คนทางเมียเขาก็มี2 คน นี่แหละ การศึกษาอีกล่ะใครจะหาเงินใช่ไหม นี่แหละแม่ก็กังวลแค่นี้แหละ
นั่นก็คือสิ่งที่กังวลใจในเรื่องของภาระแต่ว่าในส่วนของการช่วยเหลือตอนนี้ก็ยังไม่
ใช่
ยังไม่ชัดเจนยังไม่ชัดเจนค่ะบอกเลยยังไม่ชัดเจนบอกแค่ว่าจะช่วยแต่ยังไม่ชัดเจนนะคะ
ชัดเจน
แม้กระทั่งที่ว่าถ้าได้น้องเขาขึ้นมาแล้วไปที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะแล้วต้องรับศพน้องกลับไปเพื่อทำพิธีเนี่ยเราก็ยังไม่ชัดเจนว่าเราจะมีเงินตรงไหนที่จะไปทำศพให้น้องเขาตรงนี้คือไม่ชัดเจนค่ะพูดง่ายๆแล้วเราก็ไม่มีตังค์นะคะ
ค่ะ
ตรงนี้คือสำคัญ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะคุณแม่คะอยากจะฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ดูแลในเรื่องของสิทธิ์ในการเยียวยาค่า ที่เสียชีวิตในครั้งนี้นะคะคุณแม่อยากจะฝากถึงหน่วยงานอย่างไรบ้างนะคะในการที่จะดูแลคนงานก่อสร้างในครั้งนี้ค่ะ
อยากให้เขาออกมารับผิดชอบค่ะ มาพูดมาคุยกับเราบ้างคือให้รู้ว่าใครเป็นตัวแทนมาสักคนหนึ่งก็ได้จะเป็นใครก็ได้ค่ะมาคุยกับเราบ้างเราจะได้รู้ว่าเราควรจะติดต่อกับใครไม่ใช่เงียบไปอย่างนี้เลยที่ไม่สามารถติดต่อได้อะค่ะ คืออยากให้เขามาส่งตัวแทนมาก็ได้ถ้าตัวเขาไม่มานะคะอย่างน้อยเราก็ยังอยู่ที่นี่อีก1 วัน นะคะพรุ่งนี้ถ้ายังไม่เรียบร้อยก็คือไม่รู้จะอยู่กี่วันเอาพูดง่ายๆแต่วันนี้เราอยู่ใครก็มาก็ได้ค่ะ ค่ะอยากให้มา ค่ะ
ค่ะคุณออนุมาคะนี่ก็คือการที่ญาตินะคะได้มาติดตามความคืบหน้าในการช่วยเหลือทั้งลูกชายแล้วก็ลูกสาวนะคะที่ยังคงติดอยู่ข้างในซึ่งคุณแม่แล้วก็ญาติก็มั่นใจนะคะว่าเป็นหนึ่งในจำนวน4คนที่คาดว่าจะเสียชีวิตแล้วค่ะสิ่งหนึ่งที่คุณแม่แล้วก็ญาติก็ระบุชัดเจนนะคะว่านั่นก็คือในเรื่องของการจ่ายเงินเยียวยานะคะสำหรับผู้ที่เสียชีวิตค่ะซึ่งในครั้งนี้คุณแม่ก็ยังไม่มั่นใจค่ะว่าลูกชายนั้นทำสิทธิประกันสังคมไว้หรือไม่ค่ะแล้วก็ถ้ายังไม่ทำสิทธิประกันสังคมจะมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินในการจ่ายค่าทำศพ 30,000 บาทหรือไม่นะคะนี่ก็คือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นล่าสุดที่อาคาร 6 ชั้นนั้นถล่มลงมาที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะคุณออนุมาค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณจิราพรคำพาพันธ์นะเดี๋ยวในแนวทางทางรายการจะประสานงานคุณกนิกานะประกันสังคมเมื่อสักครู่นี้ว่าให้รีบติดต่อกับญาติผู้เสียหายรายนี้แล้วก็ให้ข้อมูลเขาโดยด่วนไม่ว่าจะเป็นเรื่องศพเรื่องค่ารักษาพยาบาลต่างๆค่าเยียวยาต่างๆและถ้าหากเป็นไปได้คงจะต้องประสานนะขอทางท่านผู้ว่าจังหวัดปทุมธานีตั้งเต็นท์เลยนะหนึ่งเต็นท์แล้วก็เป็นเต็นท์หน่วยงานของแรงงานเป็นสำคัญนะประกันสังคมเพราะว่าส่วนมากญาติพี่น้องเวลามาตามหากันก็ต้องมาที่จุดเกิดเหตุเขาจะได้เดินไปที่เต็นท์นี้ได้แล้วเรื่องตรวจสอบว่าบริษัทได้ทำประกันสังคมให้ดิฉันว่าไม่ใช่เรื่องยากเลยนะสามารถดูคอมพิวเตอร์ได้เลยว่าใครที่บริษัทแห่งนี้นะส่งชื่อเข้าประกันสังคมนะ
ขอเลขประจำตัวเท่านั้น
ใช่เรียกข้อมูลดูไม่ยากเลยนะเดี๋ยวเราจะรีบประสานงานเพราะว่าเหตุการณ์เกิดวันที่ 11 วันนี้วันที่ 13 แล้วการตั้งเต็นท์ One Stop Service อย่างที่คสช.บอกมันน่าจะดำเนินการได้ภายในวันนี้แล้ว
ครับ
นะฮะอย่างช้าแล้วนะฮะเอาละค่ะเดี๋ยวเรื่องนี้เราติดตามความคืบหน้านะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์เจษฎาด้วยนะขอบพระคุณค่ะ
ครับผมยินดีครับ
ท่านผู้ชมคะเราพักกันสักครู่ค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะช่วงของสถานีมีดีมาบอกค่ะ
และแล้ว